สบายดีพี่น้อง
เรียกว่าโคกตำมือ
ไม่ยังกับยายไล่
สะดือเราเป็นโคกตำมือ
แม่จังแม่โอ้
แต่ว่าจริงจังกันแม่วันนี้
ครับ พระเอกฮอตดี้กับมาแล้วพี่น้อง
พรุ่งนี้น้องไปรีสอร์ท เอ้าจริงเหรอ
สวัสดีค่ะป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สบายดี
อาจารย์ก็มาแล้วพี่น้อง
นี่ห่อนบ่
ฮะ
ห่อนบ่ ไปคือห่อน
ฮ้อนอยู่นี่ฮ้อนแต่ว่าไปทางนอกพุ่น กับเย็นดีอยู่
ดีแล้วแดด บ้านนั้นน้ำเต็มหน้าบ้านเลย ว่าจัดงาน
แต่ว่ามันงาดฝน
มันสิเพราะอังเถื่อซ้อแล้วเลยว่าเราสิเขียนชื่อหรือว่า
แม่น นี่อลังการแฮง คุณนายแม่วันนี้ก็สวยคือกัน สวยแบบขาวๆ
เดี๋ยวลงแล้วก็ ไปแจกใจกันที่คุณ
กันว่าทุกท่านก็ต้องได้ไปแบบนี้
ครับ
ได้ไปแบบนี้แล้วก็จะเอานี่ไปใส่อันเพื่อนไปเลยครับไขมันนี่สิ
ว่าแล้วว่ายานมันหลายแต่สิแจ้งใส่ขันหาเดียวให้กูปลุกเสกในถุงมันเดียว
เอาเอาอันนั้น
ใส่ในถุงมันเลย
ถือไปถือมันก็บ่ได้ไปบ้านเด้ถือไปถือมัน
ที่
ถือไปถือมัน
เข้าใจจะได้สื่อสารแต่ว่าผมเข้าใจ
ถือไปถือมันแบบของกูคน
สวยครับ
ถือไผถือไผถือมันละขันของปู่ทุกคนจังซี่แหม
เอามาว่างเอาว่างไว้หันละเป็นตัวอย่างให้คนเนี่ยว่างไว้หอบรอขันใหญ่นี่ เออนี่ละ
บ่ได้บ้างเด้เฮาถือไผถือมันจังค่อยเข้าหาปู่
ตามไปยกเอานั่นจะหนารถมาเลยครับ
อัน
ยกกล้อง
รถบัสว่าท่านได้มีซื้อลืมเข้า
เอาที่ป้ายทะเบียนรถ
จากทะเบียนรถเขียนแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวสิจัดใส่พาน
โซเฟอร์เจ้าผู้ใด
ตะวันโซเฟอร์ว่าท่านได้เขียนคือว่าจังไดว่าท่านได้เขียนว่าท่านได้แน่นอน
ให้มาจังซี่ไหมแม่
ข่อยเขียนแล้วทะเบียนรถซื้อข่อย
เออโจเป็นคนขับรถ
ตะวันซื้อโซเฟอร์ โซเฟอร์ข่อยว่าท่านได้เขียน
บ่เป็นหยังครับบ่จะเอารถมากก็ได้
เขาบ่รู้จักว่าผู้จะเอาผู้ใด
เอาแต่ทะเบียนรถกับพ่อแล้ว
โอ้ได้
กับน้องซื้อนั่นน้องนั่นน้องตะวันให้ผู้ตั้งให้เนี่ยรถบัสซื้อว่าอย่างอันคนว่าคำพูดคำพูดมันเป็นรถคันนี้นี่เห็นมาไหมเห็นมาไหมนั่นคำพูด
แม่น
โอ้นี่สิไปทำเฮ็ดมาใหม่
นี่ นี่เราตกแต่งมาใหม่เนี่ยคันนี้เอาไปทารับจ้างไปใส่บ่อมือนี่ล่ะ
ปูเพิ่นมากเขาจะไป
คันนี้เปลี่ยนสีเห็ดสีใหม่เรียบร้อยเปลี่ยนไฟหน้าไฟหลังเปลี่ยนวัตถุยาง ไปเปลี่ยนหอดบ่อสิไปใส่หอดบ่อใหม่บัด
แตงมันเหลือนั่นเด้อแตงเหลือ
สิไปมือนี่
ดีเด้อล่ะ
กล้องมาเมื่อเช้าสิมาบวงสรวงกับแตง
งามเด้อล่ะ
บัดนี้อัน
กองมาเมื่อเช้ากับยามบวงสรวงแล้วก็กองอยู่ข้างหลังอีก กองกระดาษอยู่ข้างหลังกองหนึ่ง
ว่ามันตีหากล้วย
กองหน้ากับแมนว่าของเอามาบวงสรวง
มันก็ลุก
บัดนี้อันที่อันรถนี่เสียมาเรียบร้อย
ฮะ
รถพวกทัวพวกง่าขั้นทัวพังง่าขั้น อยู่รถตู้ เดี๋ยวมาถึง
แตงมา
เราไปดูที่โปรไฟล์ หรือในช่องคลิปของแม่สุภาพนะครับย้อนหลังนะครับก็มียก ถือว่าไม่ธรรมดา ก็อะไร มันมีผู้ตาม ตอนนี้เขาก็ไปเฮ็ดอะไรได้แบบ
แป้งน้อยเขาก็จม ถ้าแบบนี้ก็ แต่ชุดนี้ก็
พออ้วนพอพามเราได้ ย่องพิธีกรรมมื้อนี้
ออกแกในสุดยอด
ลงสุดยอดว่าเฮ็ดถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเบิ่งเครื่อง
มันงาม
งาม
เพิ่นมาแต่ทางใด
จักว่าบ่ทันได้เห็นฮอดผู้ organize ซั้นอยู่นี่
แต่พอชุดนี้ก็20,000กว่าแล้ว
พู้นทีมงานเพิ่นอยู่ทาง
ทีมจัดไอ้เนี่ย
แม่น
แสนขึ้นเลย 150,000
เออปีนี้ลูกชายรอแห้งพี่น้องเอ้ยสะอวนเดะสะออนสะออนนะแม่ป้า
โอ้ย งามคักแม่
งามงามแม่ถ่ายหลายคลิปแล้ว
งาม ชอบ
พี่น้องสะออนลูกชาย
สวยสวยมาก
ป๊าด ระวังเด้อลูก ข้อเฮา
จักหน่อย
มันสิเข็นเด
น่าสิได้เอาไปออกแล้วล่ะแม่เอ้ยเพราะว่าต้องสิตัดชุดเพชรแล้ว
้
เอาใจค่าชุดเพชรล่ะแม่เอ้ย
เอาสู่สู่ลูก
สวยจัง ครับ
FC ปักหลาหลายอยู่ดอก
ขอบคุณครับ
พ่อๆแม่ๆเพิ่นสนับสนุน หลายแฮง ดีใจนำลูกชายพี่น้องแต่ว่าปีนี้บ่ได้ไปนำกันครับ
มาหาคือเก่า
มาหาคือเก่าคือฮอดคือเก่า
แม่นครับ
ขอรูปหล่อๆแหน่
แต่งได้บ่
ครับ
ครับ
สะออนเพิ่นเลี้ยงหมดโตเลยพี่น้อง <laughs> ราศีเพิ่นจับแฮง
ชื่ออีแม่ก็ได้
พอหยุดกับแม่ติ้งยังได้ย่องอยู่เด้ ย่องลูกชาย บอดก็มาแล้วพี่น้อง
โอ้ยตกครับก็เด้อแม่ๆเอ้ย มารับจ้างกัน มารับจ้างกันกับอีเลย
เขาเรียนถึงไปเลยหัวไล่ไปถึง
โอ้โอ้โอ้
โอ้ขอโทษ
ไล่กันไล่คักเนาะ
เช็คเช็คหนึ่งสอง
พอละ
เอาเทื่อละอันละแม่เอ้ย
นั่นน่ะลูกชายบริการอย่างดีพี่น้อง
เช็คหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ต้องหาผ้ามา
ขอสวัสดียามเช้านะครับ สำหรับทีมงาน
แฮปปี้สวัสดีค่ะ
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง พร้อมกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ สมาชิกทุกๆ ท่านนะครับ ทุกๆ แผนก นะ อาจสิซ้อมเดินแต่ละคนนะครับ ลุกขึ้นมาทำพิธีให้มันแล้วก่อนเที่ยงเนาะ นะพ่อเนาะ ให้มันแล้วก่อนเที่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นเรามาเร่งรัดเวลา เพราะว่า